สรุปตารางคะแนนการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ หลังจากการแข่งขันผ่านไปหนึ่งนัด กลุ่ม A เยอรมนีมี สาม คะแนน สวิตเซอร์แลนด์มี สาม คะแนน ฮังการียังไม่มีคะแนน และสกอตแลนด์ยังไม่มีคะแนน โดยในนัดแรกทีมชาติเยอรมนีเอาชนะสกอตแลนด์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ฮังการีแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม กลุ่ม B สเปนนำเป็นจ่าฝูงมี สาม คะแนน ตามมาด้วยอิตาลีมี สาม คะแนน แอลเบเนียยังไม่มีคะแนน และโครเอเชียยังไม่มีคะแนน โดยผลการแข่งขันในนัดแรก สเปนเอาชนะโครเอเชีย สาม ประตูต่อ ศูนย์ อิตาลีเฉือนชนะแอลเบเนีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง ตารางคะแนนกลุ่ม C อังกฤษมี สาม คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ตามมาด้วยเดนมาร์กมี หนึ่ง คะแนน และสโลวีเนียมี หนึ่ง คะแนน เซอร์เบียยังไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันในนัดแรก สโลวีเนียเสมอกับเดนมาร์ก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เซอร์เบียแพ้กับอังกฤษ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง กลุ่ม D เนเธอร์แลนด์มี สาม คะแนน ฝรั่งเศสมี สาม คะแนน โปแลนด์ยังไม่มีคะแนน และออสเตรียก็ยังไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันในนัดแรก โปแลนด์แพ้กับเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ออสเตรียแพ้กับฝรั่งเศส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง กลุ่ม E โรมาเนียมี สาม คะแนน สโลวาเกียมี สาม คะแนน เบลเยียมยังไม่มีคะแนน ยูเครนยังไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันในนัดแรก โรมาเนียถล่มเอาชนะยูเครน สาม ประตูต่อ ศูนย์ เบลเยียมแพ้กับสโลวาเกีย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ต่อกันด้วยกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม F ตุรกีมี สาม คะแนน โปรตุเกสมี สาม คะแนน เช็กเกียยังไม่มีคะแนน จอร์เจียยังไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันในนัดแรก ตุรกีเอาชนะจอร์เจีย สาม ประตูต่อ หนึ่ง โปรตุเกสเฉือนชนะเช็ก สอง ประตูต่อ หนึ่ง